คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่ทาวน์อินทาวน์นะครับอยู่กันที่ร้านอาจารย์แหม่มอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้บรรยากาศคึกครื้นมากมายครับวันนี้มีเด็กน่ารักน่ารักมาตัดผมด้วยเป็นหนุ่มหล่อเลยนะครับวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับแล้ววันนี้ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับพี่แม่งเขาตัดซะเนี้ยบเลยผมแบบแป๊บเดียวแบบเซ็ตไม่เป็นครับพี่เขาเป่าเป่าเสร็จละเป็นทรง
อืม นะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับคือชื่อยิมนะครับ
ชื่อยิม
ผมเรียนอยู่ที่อเมริกาตอนนี้
เรียนอยู่รัฐอะไรครับ
เรียนอยู่ที่ซานฟรานครับ
เอาต้องแนะนำเพื่อนแล้วก็ทักทายเพื่อนที่อยู่ที่อเมริกาเผื่อได้ดูคลิปนี้ด้วยครับ
โอเคครับก็คือso if you guys watching this video, it's me. I'm from the Academy of Art. So just got my haircut. It's pretty neat. So yeah. So
ทำไมถึงเลือกมาตัดผมที่นี่ครับ
ก็เพราะว่าพี่แหม่มเขาตัดดีครับแต่แบบเซ็ตแล้วแบบซอยเขาแบบซอยละเอียดมากเลยเออแป๊บเดียวด้วยเร็ว
อ๋อ ต้องมาถามสองคนนี้คนนี้เป็นคนพามาเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับวันนี้มาตัดผมที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงเลือกใช้บริการร้านอาจารย์แหม่มครับ
คุณแหม่มเขาทันสมัยเขามั่นใจแล้วก็ ฝีมืออะ ละเอียดเนี้ยบลูกชายลูกสาวชอบแล้วก็บางทีลูกสาว
เออ ทราบว่าคราวที่แล้วมันงานพรอมของลูกสาว
ใช
ก็ยังมาแต่งหน้าที่นี่ด้วย
่ ใช่
อ๋อ
<laughs> พอทำแป๊บเดียวอ่ะออกไปสวยเลยเออ
อ๋อ แล้วอาจารย์แหม่มเป็นไงบ้างครับวันนี้ผมน้องเขาวันนี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างแล้วออกแบบดีไซน์อะไรไปบ้างครับวันนี้ครับ
อืมผมน้องเขาเป็นคนผมเส้นเล็กนะคะแล้วก็
ครับ
เซตทรงยากโดยปกติเพราะว่าเป็นผมเส้นเล็กและเส้นตรง
ครับ ครับ
ค่ะลูกค้าจะเป่าผมเองไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จักทิศทางว่าจะเป่าไปทางไหน
อ๋อ ครับ
เราก็เลยทางร้านก็เลยมีการแนะนำลูกค้าว่าผมเส้นเล็กและเส้นตรงเนี่ยควรจะเป่าย้อนโคนขึ้นไปให้โคนตั้งก่อน
อ๋อ
แล้วเราค่อยมาจัดให้เป็นทรง
อ๋อ
แบบง่ายๆให้ลูกค้าที่นี่จะสอนให้ลูกค้าเซ็ตผมเองเป็นนะคะเซ็ตผมเองได้ด้วย
อ๋อ อ๋อก็คือก็คือมาปุ๊บแล้วก็สามารถกลับไปประดิษฐ์ตัวเองได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับแล้วส่วนใหญ่วันนี้ช่วงนี้เป็นไงครับลูกค้าเยอะไหมครับช่วงนี้ครับ
ลูกค้าที่ร้านเหรอคะก็เยอะนะคะเพราะว่าจะเป็นการลูกค้าที่นี่จะใช้ในการนัดเอา ลูกค้าท่านต่อท่านจะไม่มีการมานั่งรอที่ร้านนะคะ
อ่ะ ต้องบอกเบอร์นะให้คนไหนที่อยากจะ reserve เข้ามาเลยครับว่าเบอร์อะไรครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
02ค่ะ935 6014ค่ะ
935ร้านอยู่บริเวณไหนของทาวน์อินทาวน์ครับอธิบายนิดนึง
อ่ ออกมาจากไทยทาวน์เลี้ยวซ้ายมานิดนึงที่จะออกซอยวัดเทพลีลาล่ะค่ะ
ครับ
มาไม่ถึง500เมตรก็จะเห็นร้านแหม่มซาลอนค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้เราเป็นไงบ้างเรามั่นใจเพิ่มขึ้นไหม
ครับโอ้ยเขาตัดมาซะแบบเท่เลยครับ
อ่ะให้ชวนเพื่อนๆมาเผื่ออยากจะมาตัดผมที่นี่บ้างครับ
อ๋อครับก็มาที่ร้านพี่แหม่มเลยแหละครับผมไม่จำที่ไม่ได้แต่มาที่นี่แหละเขาตัดดี
<laughs> ครับก็นั่นก็คือคลิปนะครับที่อาจารย์นำมาฝากให้สำหรับการตัดผมของร้านอาจารย์แหม่มครับ